เลย
เจ้าสบายดี มื้อนี้พากันมาเที่ยวป่าเนาะ เข้ามาในอ่าเป็นภู ในป่าที่เป็นภูที่สันเนาะ แต่แค่ที่บุรี
มันก็ได้ย่างขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ
ในขณะนี้ฝนกำลังตกมาแห้งเนาะแต่ว่าพวกเขานี่ห้าเฮ็ดวิธีใดที่ให้รอดอยู่ในป่าเนาะ
ซอกซอกที่ห่ม
พาโกลี่บ่พาตายเนาะ
ฝนตกฝนตก ฝนตกพี่น้องเอ้ย
เออ ต่อไปนี้ผู้กำกับนี้จะเน้นยานทากเนาะ
ตรงย่างไหว
ตรงย่างขึ้นไป
ๆหากจะตีแล้ว
นี่จะเป็นการหลบภัยของ ทีมงานของพวกเขาเนาะ เออกอลีรอ ที่เพิ่นออกมาจากบ้านธนามามา เนาะ อ๋ออันนั้นแม่นผู้กำกับซ่องเนาะอันนั้นเนาะ ไปรีอยู่บาบอนพุ่นละ ฝนตอนนี้ตกแห้งหนักหน้าเนาะ พวกเขาเข้ามาห้าทางเอาตัวรอดในป่า แต่สงสัยน่าจะบ่รอดแล้วแหละเบิ่งนี่นะ
ต้นไม้อันบางอันนั้นง่ายง่าย งาม
เป็นธรรมชาติที่ งาม
ได้มันแล้วพยายาม
เอ่ออันนี้เป็นการสูบยาบ่แม่นติดอันยาสูบเด้ออยู่คู่
น้ำธรรมศาสตร์
เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติ อ๋อ
เป็นไม่ใช่
นี่จะเป็นต้นไม้ใหญ่เนาะ กำกับวิดีโอหน่อยนึงก่อนตัว
ฝนกำลังตกมาแห้งเรื่อยๆ เขาก็แม่นยังตกอยู่ในป่ายังบ่ฮู้ทางออกเนาะ
เอาไปให้ผมห้องหน่อยนี่
มันค่ำที่ ก็ได้เป็นยัง ยังบ่มีมีด เราได้ขึ้นมา จุดที่สูงอยู่ใน ฮาคิมิน เที่ยว สม ส่วน ผักน้ำ น้ำออกน้ำออกหู เฮ้ย แม่นแล้ว หูพญานาคโอ้โห ไม่ใช่น้ำออกหูพญานาค สวยงามเลยพี่น้องเนี่ยงามธรรมศาสตร์ ผู้สาวก็งามลาวันเนี่ยอันนี้เป็นน้ำใสๆเลยพี่น้อง จากธรรมศาสตร์ อันนี้เป็นผักน้ำพี่น้อง เดี๋ยว กุลี่เก็บมา เก็บมากับเจ้าได้ปะ เดี๋ยวพวกเราจะกินเขาอยู่บนนี้
ตัวนี้จะเป็นเสบียงของเขาเนาะมีเจียวถ้วยเดียว เมื่อก่อนตัวนี้จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวของไชยบุรีเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่น บ่ได้ มาปัวแปลงหลายปีแล้วเนาะมันก็เลยรกเหือ ต่อหน้าไปก็น่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหญ่แล้วแหละบ่อนนี้
มีผักแว่นหรอเนาะ
ທຳມະຊາດຂອງບ້ານເມືອງນີ້ ຈະໄດ້ເຫັນບຸນ
เบียง เสบียงเนาะนี่เนาะ มีมะพุกหน่วยหนึงบ่มีมีดปกครับ โอ้เบิ่งฝนตกเนาะเลย
บ่ฮู้ว่าบัดลงนี่เฮาสิย่างลงหรือสิกิ้งลงพี่น้อง
บ่ธรรมดา น่าจะตะลุด <laughs> เพราะมันลื่น อันนี้จะเป็นการเก็บผักของกัวลีล่อเนาะ
หากใครได้ชมเห็นแล้วก็อยากจากไกล ข้าขอ ฝากกายฝากหัวใจไว้ดินแดนแห่งนี้
อันนี้มันเจียวเนาะซ้ำนี่แหละ
อืม
ที่ได้มาถ้าบ่ได้มาไล่
อืมซื้อแก้วยังบ่ฮู้เลยนี่
เจียวน้ำปู
แก้วน้ำปู
พี่น้องเออ
อืม
แล้ว
น้ำน้ำปูนี่น้ำปูจักเปอร์เซ็นต์แล้วมะเขือจักเปอร์เซ็นต์
ก็เอามาไล่มัน น่าจะครึ่งนึงกัน แต่ว่ากินไล่บ่แซ่บเลยกินอยู่ป่ากินน้อยๆพี่น้อง
<laughs> แถวนี้ต้นไม้ใหญ่เนาะ
เออเจ้าที่เจ้าท่าน
บัดนี้เข้าพิธี กินข้าว
อันนี้ก็แม่นต้มไข่เลือดจากหานชินดาเมื่อคืนนี้
เขายัง เขายังเดี๋ยวเขายังเขาช่วยเขาแหลงเขา
เขาช่วย
เขาช่วยเนาะ
เออแต่ว่าเป็น ธรรมชาติได้กินอยู่หูห้า
เออที่
อันป้าดงเลิกได้พี่น้อง
ที่สำคัญแล้วมันกินอยู่อันท่ามกลาง
นี่นี่นี่ นี่เด้อนี่เด้อ
สายฝนเนาะ
นี่เด้อนี่เด้อ พี่น้องอันนี้แม่นเออแม่นแหละเจ้าที่เจ้าท่านเพิ่นเด้ออันน่ะ
เออ เออเอาขอเพิ่นได้ขอเพิ่นได้
คืนสู่ทวงเด้อลูกหลานมาลิ้นมาสมธรรมชาติเขากินเขากินน้ำอยู่บนนี้เด้อ
อืม
ไป เป็นผักธรรมชาติเนาะกอลี่
ผักธรรมศาสตร์
โอ้กินข้าวสามัคคีมื้อนี้
แซ่บดีนะ
มื้อนี้มันมาสำรวจบ่อนไทยทำพี่น้องพี่น้อง
เออ ท่ามกลางสายฝน โอ้กินไข่เนาะไข่จากหันสิดานเนาะหันตู้วะ
อ่าเรื่องจากทางตู้มา
เออหันตู้ ไข่ <laughs> อืม ทำให้ไข่เขาต้มเองนี่บ่บ่ซาแซ่บเลยนี่
นี่นี่ นี่นี่นี่
นี่รีวิวเนาะ อืม
อันนี้มันให้
ไข่เค็ม
ไข่มัง
เออ
อันนี้เขาเป็นเค็ม
นี่เจ้าน้ำปูเนาะ
อืม
อืม
ผักน้ำธรรมชาติ เออนั่นแหละ
อะไรรุ่นๆ
เอานี่บ่ เอานี่บ่
อืมไปแล้วละ
อืมดูดิมีสุด
ไม่ได้เอาผ้ากองมาเลย นี่ <laughs> มา
ลกเลย
ลกเลย
อืม
อืมชัดเจนชัดแจ๋ว ใบบอนอยู่ไหน
ตัวนี้นั่งเขายังเห็น
เออ
เราตั้งอันข้างนอกมาแล้ว
อืม ม่วนหลายเด้อพี่น้องมื้อนี้ มาลิ้นป่า นี่โควิด สิบเก้า
โควิดเป็นเฮ็ด
อืม
ให้สังเกตได้เด้อพี่น้องเด้อ
อยู่บ้านเจอโควิดมาตากฝนอยู่ป่าดีกว่า
คิดงอมันยางลงนี่ได้อาจารย์เป็นสิกิงลง
อืม
ขึ้นมาสูงเติมพี่น้อง
โอ้ฝนตกใส่โทรศัพท์ไล่เติมมันนี่
เจอกันน้ำนั่นน่ะ
อืมโอ้กัน อืม
เหนื่อยกันเป็นยังไง
เจ้า เจ้าหน้าที่ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็เก็บ
สมเป็นมิ่งขวัญสาวเมือง สมชื่อเป็นเมืองแดนสร้างไสยา บุรี เชิญมาเที่ยวชมธรรมชาติของบ้านเมืองนี้จะได้เห็นบุญประจำปี เทศกาลคือบุญสวงเฮือ
ไม่
หลังจากที่เรากินข้าวแล้วต้องมีมากไม้เนาะ
อ๋อนี่
เป็นของหวานน่าจะเป็นของส้มเนาะติ
ส้มนี่
เออน่าจะเป็นของส้มแหละ นี่ใช้ความสามารถเฉพาะตัวเนาะเพราะว่าลืมมีด เออของอ่าท่านกอลี่เนาะเพิ่นไปฝึกมาจากท่านาเนาะ
ค่อยเลย
นี่ การที่เราแกะมะพุก
<laughs>
ถ้าหากว่าตั้งเมืองตั้งแขวงใดมาลิ้นไสยบุรีแล้วอย่าอย่าลืมบุขึ้นมาทางนี้เด้อ
ผาขี้มิ้น
ผาขี้มิ้นเนาะ
เข้าเป็นไกด์นำเที่ยวเอง
อืม ผู้นี้จะเป็นไกด์นำเที่ยวเนาะ
ตอนนี้เรา ตอนนี้เรามาอยู่จุดที่ประมาณแบบครึ่งของผ้านี่แหละบ้านฮอตจอมมัน
ตอนนี้เรายังลงไปบ่ได้เทื่อเนาะเพราะฝนตกแห้งอยู่ ตอนนี้เราลงกับ
ตอนนี้ยุงกำลัง
ถิ่นท่านบ่ทันใดเทื่อ
เนี่ย
บางทีนี่เราจะให้ยุงหันห้ามเขาบินขึ้นไปเลยเนาะเพราะว่ายุงไล่พิลึก เออสุดท้ายก็ ฟอกสำเร็จแล้วเนาะอ่ารีวิวตอนกินมึงเนาะว่า เอาจากธรรมชาติแท้ๆเนาะนี่เนาะ อืม ต้มมันบ่
อืม พักเนาะแซ่บ
ยอดสะบัดก้นสะบัดก้น อืม
ครับ
แล้วสะบัดก้นสู
กินกันดู
อืมอืมสะบัดก้น เนาะ
บ่แม่นสะบัดคนนี่พี่น้อง
สะบัดคนสวนมันต้องแบบนี้
สัตว์เน่า สัตว์เน่าคนตก
เนาะ การที่เราสะบัดคนนี้ ต้องกินคำระยะคำนี้เนาะ
อย่างเงี้ย
คำนี้ครับ อืม
เออน่ะ
เออ สะบัดคน
ออกอากาศแบบนี้
เอาตอนนี้ฝนก็ตกอยู่อ่างหมักน้ำนี่เนาะ
มาอีกชุดหนึงหมดเลยคนเนาะ
สมเป็นมิ่งขวัญสาวเมือง สมชื่อเป็นเมืองแดนสร้างไสยาบุรี
เป็นการที่มาเที่ยวป่าที่อัน กว่านี้เพิ่นบ่ได้เบิ่งอุตุเนาะ เบิ่ง
อ่างเก็บครับ
นี่ล่ะ
ประจำปีเทศกาลคือบุญสวงเฮือ ฮีตของประเพณีนั้นมีตั้งแต่นานมา สมคำลือสา
พอฝนเริ่มเซาหน่อยนึงเขาก็เริ่มเดินทางกลับคืนเนาะ แสดงว่ามาสุดนี้เขาจะบ่ได้หยังจักอย่าง ได้แต่ความ ม่วนความงามของธรรมชาติเท่านั้นเนาะ เออจิตใจบัดทำอีทก็ตั้งใจมายิงนก แต่ก็ ฝนตก ก็เลยว่าบ่ให้มีนก ให้เห็นเนาะเลยบ่ได้ยิง รับรองเลยว่าผู้ใดที่ได้เดินทางเข้ามานี่บ่มีเหือนี้ เป็นไปบ่ได้เนาะ เหือแตกแน่นอน ขึ้นมาครั้งทำอิฐฮอบซ้ำเทื่อ
มิ่งขวัญสาวเมือง สมชื่อเป็นเมืองแดนสร้างไสยาบุรี เชิญมาเที่ยวชมธรรมชาติของบ้านเมืองนี้จะได้เห็นบุญประจำปี เทศกาลคือบุญสวงเฮือ ฮีตของประเพณี
มันใหญ่ก็คนพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
มันใหญ่เนาะ
พี่น้องมันใหญ่เลย
ใหญ่หลาย
ใบบอนนี่ว่ะพุ่นนี่แหละอยู่ป่า
นั่งก็ได้เนาะ
มันห้างมานี่
ความแข็งแรง ของป่าบอนของป่าในไชยบุรีเนาะ โดดกระทืบก็ได้เนาะ มันจะเป็นอัน <laughs> มันจะเป็นอันสปริงดันขึ้นถึงสู่ท้องฟ้า
รถนั่งเลยพี่น้อง
หักตุบบ่
เอาไปแคปเป็นภาพให้เลย
เจ้าเจ้าเจ้า
เอาไหม อันกล้วยดังเออบอนดัง
เออนี่
บอนดัง
เออโมเมนต์ตัวนี้บ่ที่เพิ่นอันติดตามกันซอกห้าอยู่หั่นน่ะอยู่ในป่าหั่นน่ะ
ดังดัง
ใบบอนด่างนะพี่น้องด่างอีหลีนี่ ถ้าสนใจติดต่อมาเลยเด้อมีบอนเอาอยู่ตัวนี้
อืมขายหกสิบสี่ล้านก็พอละตัวนี้ เขาซื้อหกสิบห้า <laughs>
ดิ้นต้องทำอย่างนี้ เป็นไฟฟ้าไหม เออตอนนี้มันพวกเขากระเดยย่างออกป่ามาได้แล้วก็ชื่อว่าส้มขวัญทุรังทุลีจันวิกเป็นอะไรคือว่าสไลด์ส่งซ้ำเทือเมื่อกี้
เออ โอ้
เบิ่งบ่ได้ลมติ
อยากกิน <laughs> มือ เนาะ โอ้มือไล่
คักๆเนาะ
อืม
ที่ว่าคุ้มค่าอยู่ในมาสัมผัสกับธรรมศาสตร์เนาะ
อืมธรรมชาติแท้ธรรมชาติว่า
ธรรมศาสตร์ของบ้านเมืองนี้ จะได้เห็นภูผาขี้มินนี้
ใครทำของเราเมื่อกี้
สิย่างลงไปเก็บมะฮุก เบิ่งอาจารย์วิกซิบิตมะฮุกธรรมศาสตร์เนาะ ไม่ได้อาจารย์
โอ้
ลองมักมุกมะฮุกไปชิมอยู่ลุ่มจากหน่วยบ่
เออเขาต้องได้ใส่อาวุธเนาะนี่จะเป็นไม้แม่นมะคุกเนาะตัวนี้เนาะ เดี๋ยวจัดการเอง
ต้อง คุณนะลีลาเพิ่น ตลาดลมให้ได้ไหมเนาะ ต้นลุ่มอ่ะต้นลุ่มอ่ะ
เอาเนื้อได้ดีเนาะ
เอาหน่อยตึงๆบ่ได้ในนั้นในนั้นในนั้นจาน จาน
เนี่ย เนี่ย ปั๊บ เนาะลงแล้ว
ปกปกกองมันเอานะ
แต่ว่าข้ออย่างเดียวเนาะท่านผู้ชมอย่าสูบไปบอกเลย ยานเพิ่นฮู้
ข้อ ข้อแล้วข้อแล้ว
บ่ดี
จานวิกรักมักพุกเขาเจ้า
บ่ถือว่ารักแบ่งกันกิน มีได้แล้วเขาแบ่งกันกิน ฮะ
มันเป็นมักพุกที่เป็นส่วนเก่าเขาเจ้าเนาะพี่น้องบ่เป็นหยังพ่อเขาเจ้าหรอก
ตอนนี้มันมันทึกโครงการมาดิ
อืม
มันทึกโครงการมาเขาบอกแล้ว
มันเป็นโครงการท่องเที่ยว แต่ว่าผู้ใดเหยียบขี้ควาย เอาหน่อยเดียวเท่านั้นนี่ สปินมาหากูว่ากูก็ยานเนาะ
มัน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 ฝนตกแห้ง
ปิดแล้วเนาะอันพี่น้อง อันน่ะ
ฝนตกแห้ง
ซ้ำนี้ก็เนาะฝนมันตกแห้งพี่น้อง
จังซี่อ่ะจังซี่ก่อนโอเค อ่าเจ้าตอนนี้ก็มาฮอดท่านทัพแล้วเนาะมาเบิ่งหัวหน้าย่างเฮาเนาะเป็นอะไร โอ้โหเอ็ดลีดเนาะ แวบเด้อแวบเด้อ แวบเด้อ แวบเด้อ
โอ้ย่างมา ตีนนั่นย่างออกย่างออกอ่ะมันนึงสิมีคลิปเพิ่มหน่อยนึงเดี๋ยวตีนย่างออกย่างออก
โอ้ตายตายตาย ฝนยังบ่เซาเด้อพี่น้อง
ให้มันติดขึ้นนี่ก่อนขึ้นนี่ก่อนค่อยไปไหน
ตัวนี้จะเป็นรถของ
ให้บอกมองตรงนี่แบกเอานะ
หัวหน้านีเนาะ ที่
หนึ่งสอง
ไปผจญภัยมา
มันบุปิ้นเลยนะนี่เห็นบอก
การที่กลับขึ้นมาครับเป็นแนวนี้เนาะ
อาจารย์ อาจารย์ขึ้นดิ
อืม
ทางไหน
ทางเสนออยู่ขึ้นก่อน
บอกทางเลยไหนทางเลยไหน
มันติด มันติด
มันติดตะเลิดขึ้นเลย รถน่ะทางนี่หูดีนะ ขึ้นขับเนี่ย
รอเบิ่งเนาะว่าเพิ่นสิเฮ็ดแนวใดกับรถ
เที่ยวเลยคือเนี่ยคุณน้ำบุปิ้นนะ เห็นป่ะ
เองฮักเลย
ອາການເນາະ.
หยุด เอาเข้าไปย่างเลาะไปย่างไปดีบ่
อ๋อได้แล้วขี่นั่นเลยนะ
บ่ได้หรอกไปทางนี้
บ่เคลียร์ตรงหน้านี่ออกได้เลยเนี่ย
มันบ่พินนะไปรอบนั้นมาซะ พิน
มีตัวเดียวนี่นะติดนะ บ่ติดแล้ว
เอ้ตอนนี้ก็ออกมาได้แล้วเนาะพี่น้อง ว่าสมควรเลยสมควรเบิ่งสภาพรถไฟ เบิ่งสภาพรอบคัน